สวัสดีพี่น้องนี่ครับมาห่อแหนมไก่พี่น้องแหนมไก่ แหนมไก่ผัดวุ้นเส้น นี่ครับห่อมาแล้วสักพักเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแถวอากลากเลยพี่น้องพี่ ดีเล็ดนี่ ครับนี่ไข่แดงทาแผ่นเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ไก่ลงไปเลย แหนมไก่พี่น้องแหนมไก่ แหนมไก่ใส่วุ้นเส้น นี่ครับห่อมาสักพักเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แผ่นมันก็หาซื้อน้ำท่องตลาดมีขายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินอยู่บ้าน
ไทยก็เดลิเวอรี่
ห่อไปน้ำขายไปน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยดูเด้บ่แม่นธรรมดาเด้พ่อครัวในต่างแดนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
ครอบครัวต่าง
พ่อครัวในต่างแดนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหมากกะลิงหมากกะลงก็กดไปเด้อพี่น้องเด้อ มาห่อแหนมให้พี่น้องเบิ่ง แหนมไก่ใส่วุ้นเส้น พนักงานของเขาก็มีซีพน้องนางนะพี่น้องนะครับ สองหญิงสองชายพี่น้องอยู่ในครัว
สวัสดีค่ะ
นี่ ซีอินเตอร์ซีคีเตอร์มาเลย
พูดไม่ชัด
นี่ครับ เดี๋ยวกำลังย่างเนื้อตรงนี้นะพี่น้องเนี่ย พูดครับ อยู่ไกลๆเพิ่งกับแม่บ้านเพื่อยี่ซีแล้วพูดละท่านพูดละทักทายพี่น้องหน่อยเร็วแม่บ้านเร็ว
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะอยู่ทางไหน
มือมาว่างมือมาว่างค่ะ
กำลังขายของพี่น้องกำลังขายของลูกค้า
เมื่อกี้กำลังจะพูดอยู่ หมอหนึ่ง ไม่ได้ไลฟ์ก็เข้าจอนี้ ก็ยังเอานะก็อยู่ข้างๆพี่หลี ขอให้ได้เข้าจอ
นะครับ เป็นงานแบบม้วนสนุกสนานกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
ลองตาตากี่เลยยาย
นี่ครับ
พี่ลอง
นี่หั่นตรงซื้อหั่นตรงให้ลูกค้ากันพี่น้อง เฮ็ดไปน้ำหั่นไปน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ครับหั่นตรง หมักแล้วเอาเป็นดาดเตาย่างพยีซีนะครับย่างเนี่ยย่างอย่างที่พยีซีตากหัวปลาหอยต้นอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนั้นมีกะทิกี่ที่คะพูดดิ
เดี๋ยวกำลังทำอีกที่หนึ่งกัน
สองที่นะ
อะไรอะไร
หมดทั้งหมดสี่ที่นะ
อันนี้ออกไปแล้วไงอันนี้เมื่อกี้
ก็ออกไปแล้วนี่แหละเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
พี่ลงอีกแล้วน่ะ
มีอีกที
ก็นี่ด้วยก็นี่ด้วยไง
มีอีกที่หนึ่งดิ
ทั้งหมดสี่ที่
อันนี้ออกมาเป็นหม้อเล็ก
เออนี่ออกกับโม่แล้วนี่ก็ออกกับกุ้งแล้วนี่ก็สองที่สี่
เออแม่สามออกไม่สามน่ะ
อีกสองอีกสองไม่ใช่สาม
เดี๋ยวเด้อไปไหนเด้อ ครับ ตัดแล้วก็มาเลี้ยงเลยพี่น้อง เลี้ยงใส่ซอส ให้ลูกค้าเพิ่นกินพี่น้องเลย ครับเลี้ยงใส่จานแบบนี้นะครับแล้วใส่ซอสราด
ของจ้า
เสียเละ ไว้ อะไรทำไม นอกเพราะว่า
ย่าง เนื้อปลาตง นี่เชฟเพิ่นก็ผัดซอสออกมา นี่ ครับวิธีออกก็จังที่อะไรพี่น้องนี่ครับ
อีกถ้วยสามถ้วย ถ้วย
ให้เบิ่งวิธีการทำงานอยู่ในครัวพี่น้อง
เราติดแล้วออกมา
กำลังมันปิ้งอีกทีหนึ่งอยู่ไอ้ลองลงมาพอนี่ นี่ครับ นี่เชฟเพิ่นก็ตั้งลังตักซอสอยู่ นี่ครับเชฟเหลิมใหญ่ อันนี้ นี่แม่บ้านพญสีไหวงามงามหมด พักขายไปพี่น้องเอ๋ยมาทำกันอีก
หน้าบ้านใหญ่ดิ
เอ้ยทางนี้ก็กำลังขายของหวานทักทายพี่น้องกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
นั่นนี่เราขายของหวานเลยพี่น้องข้าวเหนียวมะม่วงนี่ครับ
ฝากกดเพจ
เอาฝากอะไรฝากอะไร
อะไรนะเรียกไม่ค่อยถูก เรียกอะไรก็
เอ๊ะ เอาครับคอยโปรโมทให้ได้แล้วนะนี่ครับเนี่ยย่าง ประมาณนี้นะครับแล้วนี่เห็นงานอยู่ในครัวนะครับเนาะ
เรียกไม่ถูก เลยบอกว่าได้
นี่ครับไปปาดเนี่ยส่งให้เพิ่นอีกแล้วก็ลูกค้าสั่งอีกแล้ว
ฝากกดเพจ ฝากกดเฟซบุ๊ก
บ้านมาแบบนั้นระวัง
เออ
มีบ้านใหญ่ มีบ้านน้อยด้วย
บ้านน้อยด้วย งานเข้า เออนี่มีบ้านน้อย
อย่างวัว
นี่ครับเป็นปาดลูกค้าปาดคิดถึงงานสิเด้อพี่น้องเด้อ ขายดีดีพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว ลูกค้าเพิ่นกินดีดี ปาดแล้วก็มาเลี้ยงอีก
ใส่อีสานจะเอาไปกุญแจไม่มีกุญแจบ้าน
นี่ครับบ้านมาแล้วพี่น้องไปเลี้ยง ยังไม่เข้า นี่ครับ นี่หน้าตาเพื่อนนี่เป็นที่ได้พี่น้องนี่ตรงที่พี่เยซีหั่นมาเมื่อกี้นี่ ตรงนี้ก็ว่าข้าวสวยเลยพี่น้อง ข้าวผัดไปเลย ประมาณนี้นะพี่น้องนะนี่ เก็บเพื่อนก็เนี่ยเก็บหลังจากลูก เด็กล้างจานแขกดำมันหยุดไปเนี่ยพี่น้องก็เลย ล้างจานไปด้วยครับผู้ใดว่างก็ไปล้างจานช่วยกัน <laughs> จะหันหลังใส่ดิ <laughs> นี่ครับนี่เล่นกันม้วนครับพี่น้องในร้านเนี่ยครับเนาะไอ้พูดในทางไปพูดทางลูกค้าเป็นนั่งอยู่ทางไหนพุ่นพี่น้องนี่ก็อยู่ในครัวนะครับนี่ บรรยากาศอยู่ในครัวแหละพี่น้องนี่ นี่ครัวนี่ไงเด้พี่น้องครัวอยู่เนี่ยแล่นอ้อมได้ม้วนติ้วเด้ นี่
บ่นอะไรวะ
นี่ครับ ห่อมาเลยสักพักพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ลายแล้วละ นี่อยู่ในครัว นี่ครับ เอาไว้สำเร็จแล้วครับหนึ่งห่ออีกจากไรก็พี่ซีก็ห่อแล้วแล้วครับเนาะอีกจากไรนะครับลูกค้าก็เข้าไลน์แล้วเนาะ เอาไว้สำเร็จแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วไลฟ์หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อใดอยากกินไก่เต๊ะก็มากินอยากกินเนี่ยก็มากินได้พี่น้องเอาไว้